กลับมาอีกครั้งนะทุกคนกับ REACฉัน ฉันจะ react ยังไงมันก็เรื่องของฉัน หายไปนานมากเลยทุกคน โอ้ย คือต้องบอกก่อนว่าพี่เนี่ย เอ่องานยุ่งมากนะ I've been snowed under with work as always คืองานยุ่งจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออพอเราอายุเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออ จะมาเมื่อไหร่ก็มา จะหายไปเท่าไหร่ก็นานแค่ไหนก็แค่นั้นน่ะ โตแล้วขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย ที่จะแบบว่ามาแบบว่า เออเนื้อออกมาเครียดกับการแบบว่าทำอะไรที่มันเป็น hobby อันนี้มันเป็น hobby แล้วล่ะ คือการมา react เอ่อหรือว่ามาพูดถึงแบบมิติของแบบว่าเพลงหรือว่า เอ็ม วี ที่เราชอบอะไรเงี้ย จะพยายามมาบ่อยๆ แต่ไม่สัญญานะคะ หายไปนานมากเลยนะคะ ใครก็ตามที่เป็นแฟนๆ ของรายการ REACฉัน ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ยูฮูยูฮูนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยเป็นคิวของเพลงเพลงหนึ่งก็คือเอ่อเพลงชื่อ Dream ของน้อง Lisa ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในเพลงที่ ฟังบ่อยที่สุดตอนนี้เอ่อจริงๆอ่ะพี่รู้สึกว่าใครก็ตามที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะคะไม่ว่าคุณจะชอบศิลปินคนไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาออกผลงานเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะคุณเข้าไปฟังเถอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ listening to English music is one of the best ways to you know improve your listening skills and expand your vocabulary คือมันยังคงเป็นหนึ่งในวิธีที่พี่ว่า ช่วยพัฒนาทักษะทางด้านการฟังของเราได้ดีมาก และที่สำคัญมันช่วยแบบว่า ทำให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราอ่ะมันเยอะขึ้นแบบเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะศิลปินโปรดคนไหนของคุณคุณก็ไปติดตามแล้วก็ไปฟังแล้วก็ไปลองแปลดูได้เลยนะคะของพี่เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นแบบเพลงของน้องเตนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ฟังฟังแทบจะหมดแล้วฟังวนไปแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มาเป็นเหมือนแบบเลือกแบบว่าเพลงโปรดของแบบศิลปินที่เราแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยอย่างเช่นเพลงนี้ของน้อง Lisa อะไรเงี้ยใครก็ตามที่ชอบฟังเพลงอื่นๆก็เอาที่สะดวกแต่วันนี้พี่จะมาเอ่อ react นะคะกับเนื้อเพลงเพลงนี้นะจริงๆฟังบ่อยมากนะไม่รู้ว่า react reaction มันจะ real แค่ไหนแต่ว่าวันนี้จะมาลอง นะคะแปลท่อนที่พี่รู้สึกว่าเออเนี่ยพี่ชอบมากเลยแล้วบางคนบอกว่าพี่คะทำไมเพิ่งมาเพลงมันออกไปนานแล้วเรื่องของกูกูแก่คือเดี๋ยวนี้ฉันจะไม่หมุนไปตามโลกที่เร็วแล้วค่ะ นะคะ อีกสิบปีฉันจะยังกลับมาฟังเพลง Dream อยู่ <laughs> ตอนเนี้ยคืออยู่ในยุคที่แบบ คือพอเพลงออกมาหนึ่งอาทิตย์อะ เรายังฟังอยู่อะโดนทักแล้วว่ายังฟังอยู่คะมันเก่าแล้วนะคะไม่เก่าทำไม วันนี้ฉันยังฟังเพลงทำไมเป็นคนแบบนี้ เออไม่ทันเออนะคะอ่าโอเคมาลองดูกันนะคะ เมื่อไหร่จะเข้าเรื่องกู รายการชื่ออะไร reaction ฉันจะ react ไงก็เรื่องของฉัน <laughs> เริ่ม เนี่ยแค่ขึ้นมามันมีความแบบ มีความแบบ เดินช้าๆแบบรู้สึกว่าอารมณ์มาละอารมณ์มาละเพลงนี้เศร้าน้ำตาไหลได้ละเออ
I've been thinking, That I got no idea what you're thinking. Are you happy? Are you sad? Are you always
Is gonna hate me for that night in Tokyo อ่ะ น่าสนใจข้อแรกคือมาลองดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้คือบอกว่าอะไร I've been thinking คือมันมีบางอย่างเกิดขึ้นแหละที่โตเกียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเอาง่ายๆคือ เนี่ยมาลองลองคิดดูแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณแบบมีความสุขหรือเศร้าอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ดูดูดู grammar ที่เกิดขึ้นจากเเพลงเหล่านี้มันง่ายมากเลย ที่เราจะจำไปใช้ I've been thinking เห็นปะเนี่ยมาลองคิดคิดดูแล้วนะ แล้วก็ค่อยไป match กับสิ่งที่เรียนที่โรงเรียนว่า อ๋อ อันนี้มันเป็น present perfect continuous tense หรือเปล่าคะอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้น ใครรู้คะว่าเกิดอะไรขึ้นที่โตเกียวบอกพี่หน่อยค่ะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
Before that night in Tokyo?
When it ended
I kinda hope it'd be open ended, but you never look back.
ทุกคนท่อนเนี้ยจริงๆเศร้านะเว้ย คือบอกว่าอะไร when it ended when it ended เห็นไหมคะ ended ออกเสียงตามน้อง Lisa นะคะทุกคน ended ตอนที่มันจบลง ตอนที่มันจบลงอ่ะ I kinda hoped คือก็หวังแหละว่าไอ้ที่มันจบลงอ่ะมันจะเป็นแบบ open ended ตรงนี้จริง open ended เป็นศัพท์ที่น่าสนใจ สมมติเราพูดถึงคำถามที่มัน open ended เนี่ยมันจะมันจะแปลประมาณว่าแบบเหมือนเป็นคำถามปลายเปิดมั้งคะคือเหมือนแบบว่ามันไม่ได้มีคำตอบให้เลือกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามันหมายถึงแบบว่าก็ตอนจบลงอะคือ ก็หวังว่ามันจะยังไปได้ต่อนะ คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะจบแล้วจบเลยไหมแต่ you never looked back แต่มึงอะมึงจบแล้วมึงจบเลยเหรอ เกินไปปะเออ ประมาณเนี้ย
Well, I guess you can't hold on to something once you let it go.
เพลงดีมาก นี่ อันนี้พี่ชอบท่อนนี้พี่ชอบท่อนนี้ท่อนฮุกนี่เป็นท่อนที่พี่แบบ โอ้โหถ้าเกิดว่าแต่ก่อนแบบเพลงนี้ออกมาตอนที่พี่เหมือนยังอยู่ที่ทุ่งลุงนะ เดินผ่านป่ายางทุกเช้าไปขึ้นรถสองแถว เพลงนี้เจอกูพอตอนนี้บอกเลยว่าเนี่ยอยู่ที่ลอนดอนก็เนี่ย ก็ไม่รู้จะเศร้าไปทำไม เพราะว่า <laughs> มีผัวเดินถ่ายคลิปตลอด จะมาทำ เอ็ม วี เศร้าทำไม เดี๋ยวสามีจะงง But I know a place where we can be us. I know it ain't real, but it's real enough. ชอบท่อนนี้ไม่ต้องการการถกเถียง คือเพลงที่ดีบางทีมันแค่นี้เลย ก็คือมันดีสำหรับเรา มัน catchy พอสำหรับเรา ท่อนนี้พี่ชอบมากเขาบอกอะไรมาลองดู But I know a place นึกออกไหมคือความสัมพันธ์เรามันจบลงแล้วแต่ฉันรู้จักอยู่ที่ที่หนึ่ง Where we can be us ที่ที่เราสามารถเป็นเราได้ I know it ain't real. I know it ain't real ตรงนี้ ain't ก็คือ isn't เนาะก็คือ I know it isn't real คือรู้แหละว่าที่เนี่ยมันไม่มีอยู่จริง แต่ it's real enough <laughs> ฝัน เจอเธอได้แค่ในฝันน่ะ From sun going down to sun coming up, it's like you're here with me. น้อง Lisa เป็นคนที่แบบเสียงแบบเหมาะกับเพลงอะไรแบบนี้มาก จริงก็เหมาะกับทุกเพลงอะนะคะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าเพลงแบบนี้มันแบบเนื้อเสียงน้องมันมีความแบบป๊อปแต่ว่ามีความแบบเออถ่ายทอดออกมาได้ดีนะคะไป Whenever I close my eyes, it's taking me back in time.
Been drowning in dreams lately.
Like it's twenty nineteen, baby. อ่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคือเนื้อเพลงมันน่ารักชิบหายอะชอบ ก็คือเมื่อไรที่ฉันหลับตาลง เนี่ยท่อนนี้เป็นท่อนที่น่าสนใจมากเลย คือใครที่ไม่ได้เก่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะบางครั้งพี่รู้สึกว่าเราเอาพวกประโยคเนี้ยนึกออกไหมเอาไปแบบลองค้นคว้าหาดูหรือไม่บางทีแบบเราได้เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจนะเอามาลองดูอย่างเช่นคำว่า drown สมมติว่าวันนี้เราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยพี่ลูกกอล์ฟคะ drown น่ะมันแปลว่าอะไร ดูนะ พี่ก็จะเข้าไปที่ Cambridge Dictionary มาลองดูดีกว่าว่าเออศัพท์คำนี้มันเป็นศัพท์ระดับอะไร B เอ่อ two นะ
Drown.
drown คือมันมีความหมายว่าจมน้ำอ่ะ แต่พอเราเอาคำว่าจมน้ำมาใส่ คุณก็ยังพอเดาได้ไหมว่ามันน่าจะหมายถึงอะไร ตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงแบบจมอยู่กับพวกแบบความฝันไหมอ่ะ มีอะไรที่ล้ำกว่านี้นะ ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะว่า สมมุติว่าวันนี้คุณกำลังฝึกอยู่กับ เอ ไอ อะไรก็ตามพี่ไม่รู้นะ แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ฝึกอยู่กับ Elsa ขออนุญาตมาให้ดูอะไรบางอย่างก่อน สมมุติว่าวันนี้เนี่ย
Hello, Kanatip. Uh-oh, you have quite some work to do.
เอ้า เธอหยุด เธอ หยุด
Let's start.
เอ ไอ หยุด เอ ไอ บอกว่าคุณมีงานค้าง รู้รู้รู้ แต่ว่าตอนนี้จะฟังเพลงก่อน นี่มันมีหน้านี้ที่พี่ชอบมากดูนะ เนี่ยดูท่อนนี้นะ Been drowning in dreams lately สมมติว่าเราแบบแปลไม่ออกเลยอะวันนี้เราอยู่ในยุคที่แบบมันไม่ได้เหมือนยุคที่พี่ต้องมานั่งเปิดพจนานุกรมหาศัพท์แล้วถูกไหม แล้วเหมือนกับที่พี่บอกตอนต้นคลิปเลยอะมันทำให้เราสามารถที่จะ expand คำศัพท์ได้เยอะมาก สมมติว่าวันนี้คุณจะเข้าไปในพจนานุกรมก็ได้นะ เข้าไปใน Cambridge Dictionary ก็ได้ แต่ตอนนี้พี่เนี่ยจะใช้พวกแบบ เอ ไอ บางอันอยู่ตัวอย่างเช่น Elsa อันนี้แน่นอนแหละขออนุญาตคือพี่ต้องต้องพูดถึงเขาเพราะพี่ใช้เขาอยู่นะ สมมติพี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีฟีเจอร์หนึ่ง สมมติวันนี้พี่เป็นเด็ก พี่เข้ามาที่ตรง Discover และดูนะ ตรงที่มุมขวาบนตรงนี้ พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเหมือนแบบพิมพ์เอ่อเนี่ย search a word or phrase แล้วนะ จริงๆ ไปเลือกที่จะพูดก็ได้นะ แต่พี่จะเลือก scan สมมุติว่าวันนี้พี่ฟังเพลงอยู่พี่ scan แล้วพี่ก็ทำแบบนี้ ดูนะ ดูนะ นี่ scan ปัง มาเลยอ่ะเนี่ย it's taking me back in time แล้วมันก็มีแบบว่าคำแปลให้เลยว่ามันพาฉันย้อนเวลากลับไปเนี่ย been drowning in dreams lately ดูดิ ช่วงนี้จมอยู่กับความฝันเลยเนี่ยไอ้คำว่าจมน้ำอ่ะที่สมมติเราไปเปิดดิกมันแปลว่าจมน้ำวันนี้มันเอามาใช้ในบริบทว่า จมอยู่กับเนี่ยน่าสนใจมากเห็นไหมแล้วลองฟัง
Been drowning in dreams lately.
เห็นปะแล้วลองฝึกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
Been drowning in dreams lately.
เพื่อจะได้เวลาไปคอนเสิร์ตอะเราจะได้ลองให้ตรงแล้วปังดูนะ Been drowning in dreams lately ว้ายได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเค เป็นไง ทุกคนเห็นไหมว่าวันนี้เราอยู่ในโลกที่มันแบบ เอ ไอ มันล้ำไปแล้วว่า ดังนั้นคือใช้มันให้เป็นประโยชน์ดูไปต่อไปต่อไปต่อ Whenever I'm missing you call you up
But I can't get through.
อ่านี่นี่นี่มาลองดูมาลองมาลองดูมาลองดู สมมติว่าเนี่ยอ่ะมาเจออีกแล้วก็แบบเอาพี่ลูกกอล์ฟ call you up but I can't get through แปลไม่ออกอีกแล้วต้องทำยังไง สแกนเลยนี่ สแกนเลย คือมันเลิศเดี๋ยวนี้มันมีความแบบสะดวกคุณ get ป่ะ นี่ไปแล้ว เนี่ย call you up but I can't get through โทรหาเธอแต่โทรไม่ติดอ๋อ
Call you up, but I can't get through.
นี่ท่อนต่อไป don't know where you sleep lately เนี่ย don't know where you sleep lately
Don't know where you sleep lately.
ไม่รู้ว่าช่วงนี้เธอไปนอนที่ไหนอะ
But I'll see you in my dreams maybe.
But I'll see you in my dreams maybe ทุกคนแต่ฉันคงได้เจอเธอในฝันมั้งเข้าใจยังทำไมถึงชอบเพลงนี้คือการเนื้อเพลงมันพอแปลออกมามันแบบ มันน่ารักอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ แต่มันเศร้านะ
If all that we were is all that we'll ever be, it's bittersweet.
ทุกคนฟังนะ ท่อนนี้เป็นท่อนที่ฉันฟังแล้วอ่ะฉันร้องไห้เลยร้องไห้แบบน้ำตาปริ่มเลยเพราะว่ามันเป็นท่อนที่พี่อยากให้ทุกคนที่ดู reaction อยู่ลองพิมพ์หน่อยว่าถ้าเป็นภาษาไทยคุณจะแปลว่าอะไร มันเป็นการใช้คำที่เรียบง่ายแต่มันสละสลวยมากเลยอะ If all that we were is all that we will ever be แล้วนี่เขาใช้เป็น contraction นะ If all that we were is all that will ever be แปลท่อนนี้มาให้หน่อยไพเราะมากเลยท่อนเนี้ย
At least a girl can dream.
มาแปลเพลงให้ประมาณนี้ที่เหลือไปฟังกันต่อได้เลย อยากให้เข้าไปฟังกันเยอะเป็นเพลงโปรดของพี่จริงๆจากอัลบั้มนี้นะคะ แล้วคุณล่ะคะ ชอบเพลงไหนมากที่สุดในอัลบั้มนี้ของน้อง Lisa มาลองเม้นกันมาได้นะคะ จบเรื่องของการ react เพลงละ มาลองฝึกภาษาอังกฤษกันนิดหน่อยกับ เอ ไอ ไหนๆก็มาแล้วจะได้เห็นนะคะ ว่าวันนี้ที่บอกว่าเออคือเราไปฝึกจากแบบพวกเพลงพวกหนังอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแหละมันอาจจะช่วยด้านแบบ receptive skills ถูกไหมทักษะที่เรามันแบบรับเข้ามาอะไรเงี้ยรับเยอะๆ แล้วมันก็สามารถที่จะเก่งขึ้นได้ แต่ว่าทักษะด้าน productive skills อะอย่างเช่นการพูดอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราต้องไปพยายามที่จะฝึกกับเจ้าของภาษา หรือถ้าไม่มีเจ้าของภาษาพูดด้วยก็ไปฝึกกับพวก เอ ไอ ซึ่งวันนี้แน่นอนนะคะ พี่ก็จะแนะนำสิ่งที่พี่ใช้มาโดยตลอดก็ใช้มานานแล้วคุณเห็นหลายคลิปแล้วแหละ ไหนๆก็มาแล้ว จะได้มีประโยชน์หน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองพูดกับ เอ ไอ ดู วันนี้พี่จะลองเลือกที่จะเล่น role play แบบ create my own. Um, I would like to discuss uh, my favorite song with a friend today. Can you be my best friend?
Sure. Can you tell me more about the specific song you want to discuss and what aspects of it you would like to cover in the conversation? For example, do you want to talk about the lyrics, the artist, or how the song makes you feel?
Hey, I'm so happy we are here. My favorite song is Counting Stars by One Republic. It makes me feel so happy and free. How about you?
อู้เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยนางขึ้นมาแบบนี้นะเอ่อของเราเนี่ยถ้าเราเอ่อนึกไม่ออกเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เนี่ย
That's a great choice. I love how upbeat it is. My favorite song is Shallow. It gives me chills every time.
แต่เราไม่ต้องการคำแนะนำเราต้องการที่จะพูดถึงเพลงที่เราชอบนึกออกไหม Oh, I've been listening to this new song um, called um, Dream by Lisa. It's so catchy. I can't stop playing it.
That sounds great. I love catchy songs. What do you like most about Dream?
I, I love everything about this song. You know, I love her voice. Have you ever heard of the song?
No, I haven't heard it yet, but it sounds interesting. Maybe you can play it for me later?
Of course, I can do that. Well, I have a small question for you.
Sure, ask me anything. I'm here to help.
Do you think listening to English songs can really help improve your English?
Yes, definitely. Listening to English songs can help you learn new words and phrases. It's fun too. You can sing along and practice your pronunciation.
ตัดภาพมาก็คือเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนางก็จะให้ report มาเหมือนทุกครั้งเลยนะคะ pronunciation วันนี้ได้เป็นแบบ advanced นะคะอุ้ย vocabulary advanced อยู่นะ grammar แน่นอน advanced นะคะเออ นั่นแหละวันนี้ทุกคน reaction ก็ประมาณแค่นี้แล้วกันนะคะ มาพูดถึงเพลงอันนี้ของน้อง Lisa นะคะ แล้วก็มาพูดถึงแบบว่า Elsa เอ ไอ นะคะ ที่พี่ร่วมทำงานอยู่ด้วยนะคะ มีการ tie-in นิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะอะก่อนลากันไปถามสั้นๆดีกว่าว่าตอนนี้กำลังฟังเพลงภาษาอังกฤษอะไรอยู่บ้าง ที่รู้สึกว่าฟังแล้วมันช่วยให้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ แบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย หรือมันอาจจะเป็นเพลงที่แบบฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลย เม้นมาหน่อย เม้นมาหน่อยอยากรู้นะคะว่าทุกคนที่ตามกันนะฟังเพลงอะไรอยู่บ้างแล้วเดี๋ยวพี่จะหาเวลาไปฟัง แล้วเผื่อถ้ามีเวลาก็จะมาทำวิดีโอ react แบบนี้ แล้วก็จะพยายามเอา เอ ไอ นะที่ใช้อยู่เนี่ยเอามาให้เห็นนะคะว่าเราสามารถที่จะฝึกเนี่ยภาษาอังกฤษ ในทุกวันเนี่ยได้ง่ายขึ้นได้ยังไงนะคะ ส่วนใครก็ตามเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออสนใจที่จะฝึกกับ เอ ไอ แบบพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ก็ดูรายละเอียด ในลิงก์ก็แล้วกัน เราแวะมาแค่นี้นะคะ ไม่ต้องขายหนักมาก เพราะว่าเราพูดถึง เอ ไอ ของ Elsa เนี่ยมาต่อเนื่องยาวนานนะคะ วันนี้ลาแล้วด้วยรักและห่วงใยแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ บาย